สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่วง SNC Product ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ SOBO SA สามแปดศูนย์ F นะคะ เป็นตู้ปลาที่มาพร้อมปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็อุปกรณ์พร้อมใช้งานนะคะ บรรจุน้ำได้ สามสิบห้า ลิตรนะคะ สีขาวนะคะ ขนาดตู้ความกว้างนะคะ ก็ สามสิบแปด เซนติเมตรนะคะ ความลึกนะคะ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูง สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตู้นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะประหยัดเนื้อที่นะคะ แล้วก็มีจอสัมผัสที่จะบอกอุณหภูมินะคะ อันนี้เนี่ยทันสมัยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED นะคะ สี่จุดสาม วัตต์นะคะ เปลี่ยนได้ สี่ แบบด้วยกันค่ะ สีแรกนะคะ จะเป็นโทนสีขาวนะคะ ฟ้าชมพู เหมาะสำหรับการเลี้ยงไม้น้ำค่ะทุกคน ควบคู่กับการเลี้ยงปลาไปด้วยนะคะ step สอง ก็จะเป็นสีขาวบวกสีชมพูนะคะ เหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาที่ค่อนข้างจะมีสีสันที่จี๊ดจ๊าดนะคะ ก็จะช่วยทำให้ปลาเนี่ยมีสีสันที่โดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ส่วน step สามค่ะทุกคน ขาวฟ้านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับการจัดตู้แนวธรรมชาตินะคะ หรือเลี้ยงปลาทะเลนั่นเองค่ะ step สี่นะคะ เป็นสี midnight ค่ะทุกคนจัดตู้นะคะ แนวเลียนแบบธรรมชาตินะคะ ละมุนละมุนนะคะ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ได้ไปก็จะมีตัวปั๊มนะคะ ตัวท่อที่ใช้ดูดน้ำขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวท่อที่จะช่วยลำเลียงน้ำไปสู่กรองนะคะ แล้วก็ตัวที่จะช่วยยึดปั๊มไม่ให้ตกลงไปในตู้นั่นเองค่ะ แล้วก็กรองนั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสาธิตการประกอบปั๊มให้ดูนะคะ แล้วก็บอกวิธีการใช้งานของปั๊มให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะประกอบตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยลำเลียงน้ำนะคะ ไปยังกองเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่จะช่วยนะคะ ดูดน้ำนะคะ ที่ก้นตู้ไปยังกองนะคะ สามารถปรับได้นะคะทุกคน เพราะว่าใครนะคะที่ปูพื้นทรายสูงๆเนี่ยสามารถปรับให้เหมาะสมได้นะคะ คืออุปกรณ์มีไม่กี่ชิ้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสายนะคะลมที่จะช่วยดูดอากาศเข้ามา แล้วก็จะมีฟองอากาศออกมาทางด้านนี้เหมือนปั๊มออกซิเจนนั่นเอง ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะใส่ให้ถูกร่องนะคะ มันจะไปช่วยยึดตัวปั๊มนะคะ ให้อยู่กับตู้นี่ เสร็จแล้วง่ายมาก แล้วก็ใส่กรองเข้าไป วิธีการทำงานของเขานะคะ เขาก็จะดูดน้ำจากก้นตู้ขึ้นมา แล้วก็ลำเลียงน้ำนะคะ ไปยังกรอง แล้วก็กรองสิ่งปฏิกูลต่างๆนะคะ พวกกรวดผงเล็กๆ แล้วก็จะไหลออกมาเป็นน้ำตกนะคะ ส่วนสายลมนะคะ สามารถปรับความแรงของฟองอากาศได้เลยนะคะ ตัวฟองอากาศก็จะไหลผ่านตรงนี้นะคะ เหมือนปั๊มออกซิเจนนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัววัดอุณหภูมินะคะ ก็ใส่ลงไปในนี้ เท่านี้เรียบร้อยง่ายมากค่ะทุกคน ลืมไปอีกอย่างนะคะ เขามีกระจกใสพิเศษ LID ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมองเห็นทิวทัศน์นะคะ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราจัดตู้ปลานะคะ ยกตัวอย่างเช่นอควาเรียมต่างประเทศเขาก็ใช้กระจกแบบนี้นะคะทุกคน ตู้นี้เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะจัดตู้ปลาสวยงาม แล้วก็ต้องการตู้ที่ใช้สอยพื้นที่อย่างประหยัดนะคะ แล้วก็ชอบความทันสมัยแล้วก็มินิมอลนะคะ ทุกคนก็ต้องตัวนี้เลยนะคะ SOBO SA สามแปดศูนย์ F นะคะ แล้วมันพิเศษมากจริงๆอ่ะทุกคนแล้วมันมีไฟสี่แบบ มีระบบสัมผัส มีบอกอุณหภูมิ และนี่ก็คือ SOBO SA สามแปดศูนย์ F ค่ะ ทุกคนวันนี้เนี่ยหมดเวลาของน้องเจลแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง SNC ในช่วงของ SNC Product ด้วยนะคะ ถ้าเรามี Product อันไหนน่าสนใจเนี่ยจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้กันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของน้องเจลแล้วค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย